ขับรถมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลนะครับ มาตกปลานิลแค่ตัวเดียวพอ นี่ครับปลานิลตัวแรกของเรานะครับ ในประเทศเกาหลีมาแล้ว เอาตัวเดียวก็พออย่างอย่างที่บอกได้ตัวเดียวกลับบ้านเลยกลับบ้านอีหลี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลมาเอาปลานิลตัวเดียวนะครับ
A Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ สวัสดีอ่านานานักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็พบกันกับผมนะครับน้ำบอลนะฮะวันนี้เราก็ อ่ามาตกปลานิลนะครับ ที่บ่อตกปลาของ คนเกาหลีนะครับ วันนี้เราก็ออกเดินทางมาตั้งแต่ อ่า ตีสองนะครับ โดยใช้ระยะเวลาในการวิ่งอยู่ที่ อ่าเกือบสี่ชั่วโมงนะครับ เราตอนนี้เรามาถึงแล้วนะฮะ กับบรรยากาศตอนเช้าเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะ พาดูนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศบ่อนะครับ ว่าการทำบ่อของคนเกาหลีเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับ มีคนไทยเขาก็อันนี้อันนี้นะครับก็จะเป็น พื้นที่สำหรับนักตกปลานะครับ ที่เขาทำไว้ให้นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็บรรยากาศนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับบ่อของคนเกาหลีนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยลักษณะเป็นเชิง ภูมิประเทศนะครับ เป็นลักษณะแบบเชิงเป็นเป็นเชิงภูเขานะครับ เป็นลักษณะเป็นภูเขาซะส่วนเยอะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการขุดบ่ออะไรพวกนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ อ่าไม่ค่อยมีให้เรา และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่นี่เนี่ย เขาไม่นิยมเล่นปลานิลเหมือนบ้านเรานะครับ อ่าบ้านเราเนี่ยเขาจะนิยมเล่นปลานิลเป็นพิเศษ แต่บ้านนี้เนี่ยเขาไม่เล่นปลานิลกันนะครับ ฉะนั้น บ่อปลานิลเนี่ยก็เลยค่อนข้างที่จะ อ่าเห็นได้น้อยมากนะครับ อ่า ผมใช้เวลาเดินทางมาเนี่ยจากที่ที่ที่ผมอยู่เนี่ยมาที่นี่เนี่ย โดยใช้เวลาสี่ชั่วโมงนะครับ ในการขับรถมาระยะทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่ากิโลนะครับ เพื่อที่จะมาตกปลานิลนะครับ เพราะว่า แถวที่ผมอยู่มันไม่มีนะครับ มันไม่มีบ่อนะครับ มันมีแต่พวกหมายธรรมชาติเป็นปลาลักษณะเป็นปลาที่เป็นปลา อ่าปลาในปลาเหมือนคล้ายๆปลายี่สกนะครับ ก็มากันสองคนนะครับกับ นะครับกับพี่คนหนึ่งนะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่านะครับ วันนี้อุปกรณ์เราก็เพิ่งจะตั้งเสร็จนะครับ ก็เลย เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้ อ่า จะได้ปลานิลไหมนะครับ เพราะว่า ไม่เคยมามาครั้งแรกนะครับ ค่าบัตรวันนี้อยู่ที่ อ่าห้าหมื่นวอนนะครับ ปลาก็เป็นปลาบุฟเฟ่ถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ ประมาณพันสามร้อยพันสามร้อยบาทนะครับ ค่าคันนะครับ แต่ถ้าเป็นเงินที่นี่ก็อยู่ที่ประมาณอ่าอยู่ที่ห้าหมื่นวอนนะครับ ก็เป็นการตกแบบบุฟเฟ่ปลาออกได้หมดนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ วันนี้เหยื่อที่เราใช้ก็จะเป็นเหยื่อของ เอ่อ เหยื่อที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นเหยื่อ ตองห้าของเรานะครับ เพิ่งส่งมาจากไทยนะครับ ก็เอามาใช้นะครับ ก็ส่งมาจากไทยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองเทสดูนะครับ กับ เหยื่อรูดนะครับ อ่า แล้วก็ หัวเชื้อน้ำอ่านะครับ มีครบเซตเลยนะครับ วันนี้ เราลุยกันที่บ่อของคนเกาหลีนะครับ โอเค กับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ อากาศเย็นนะครับ ที่นี่อากาศเย็น ถ้าเทียบเหมือนบ้านเราก็อยู่ที่ น่าจะ ประมาณ เดือนธันวาของบ้านเรานะ อากาศณตอนนี้นะ ที่นี่นะครับ เย็นนะครับ อากาศหนาวเย็นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูโอ้ย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการตกดีกว่านะครับ ว่าวันนี้ ตองห้าทำงานไหมนะครับ กับการตกบ่อปลานิลของคนเกาหลีนะครับ โอเค เขาก็ได้ปลากันนะครับคนเกาหลี ดูแล้วน่าจะเป็น ลูกปลาในนะครับตรงนี้น่าจะเป็นลูกปลาใน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะครับ ว่า วันนี้เราจะหาปลานิลตัวแรกของ ผมที่ประเทศเกาหลีเนี่ยปลานิลตัวแรกผมจะหาได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ กับผมนะครับน้ำบอลนะครับ โอเค ไปเลย let's go โอเคนะครับ วันนี้เราก็อันนี้เลยนะฮะเหยื่อไม้แรกของผมนะครับ ในวันนี้ที่เรามา นั่งตกนะครับ ในบ่อตกปลาเกาหลีนะครับ ก็จะจีบวันนี้เล่นซองคอนะครับ ตกบาลานซ์ อ่าลืมบอกไปนะครับ คันที่เล่นวันนี้นะครับ ก็ เป็นคันของอ่าอะไรเนี่ย อาร์ตพีทเหรออ่าเป็นคันของของประเทศนี้นะครับ ไม่ใช่ของคันไม่ใช่คันของจีนนะ เป็นคันของอ่าประเทศนี้นะครับ เพราะว่า เป็นตัวเป็นตัวเกาหลีหมดเลยนะครับ ก็เพิ่งซื้อมานะครับ วันนี้ก็เอามาเปิดซิงนะครับ เป็นระยะ สี่จุดห้า เมตรนะครับ อ่าปลายก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า อ่า action ของคันเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคคันอ่าก้อนแรกก้อนแรก โยน โอ้ย วันนี้จะตกบาลานซ์นะครับ วันนี้ผมตกบาลานซ์ ไว้
มันกินนั่นนะ
ปลากินใช่ไหม
มันยิงกระตุกขนาดนั้น
ห้วยห้วยห้วย
เอาดิเอาดิ
ห้วย บ่แม่นปลาสร้อยปลาเขาดิ อุ้ยปลานิลนี่เขาได้ปลานิลแล้วนี่
ไป ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่อยู่ ครับ
ถ้าตัวใหญ่ก็ได้บ้าง โอ้
โอ้ใหญ่อยู่แดงปีเลย เราวัดว่าว <laughs> ตอนปลากินไม่เอาตอนปลาไม่กินค่อยเอา อ่ะ
ได้ใช่ไหม
การตกปลานิลนะครับบ้านนี้เนี่ย การตกปลานิลบ้านนี้เนี่ยหายากนะครับบ่อบ่อปลานิลนะครับผมถึงยอมขับรถมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเพื่อที่จะมาตกนะฮะ ใช้ระยะเวลาในการขับรถเนี่ยสี่ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะมาถึงที่นี่นะครับเพราะว่า ที่นี่เนี่ยพูดถึงระยะทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่แต่ว่าที่นี่เนี่ยในเรื่องของ การขับขี่นะครับที่นี่ปลอดภัยเขาจำกัดความเร็วนะครับ เขาไม่มีไม่มีตำรวจไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าเขาจะมีกล้องตรวจจับตลอดเวลา
เอาแล้วนะบอล ที่ปลดไฟเอา
ปลาเสียปลาสร้อยใช่ไหมหรือปลานิล
ไม่รู้
อาการดีดีจักปลาอย่าง <laughs>
ยิงกิ๊ก
เออกินดีอยู่เว้ย
กินมันเลย
อืม ปลานิลสักตัวนะ
อืม
ขอแค่ตัวเดียวกลับบ้านเลย ปลานิล เอาแค่ตัวเดียวพอไม่เอาเยอะ มาไกลแต่เอาตัวเดียว ขับรถมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลนะครับ มาตกปลานิลแค่ตัวเดียวพอ <laughs> มี อ่าน้าๆที่อยู่ที่นี่เนี่ยในในเขตนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขตนี้เนี่ยบ่อตกปลามีเยอะนะครับ แต่ว่าบ่อปลานิลเนี่ยเขตนี้เนี่ยก็จะมีแค่บ่อนี้บ่อเดียวนะครับ แต่พวกบ่อปลาหนังเอ้ยพวกปลาในพวกปลาธรรมชาติอะไรพวกนี้มีค่อนข้างเยอะนะครับแถวนี้ นะเดี๋ยว เราจะพยายามมา ทำคลิป ที่นี่นะครับมาตกปลากันที่นี่ บ่อยๆนะครับเพราะว่า แถวที่อยู่เนี่ยไม่ค่อยมีนะครับหรืออาจจะมีแต่เราไม่รู้ก็ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่า เดี๋ยวจะพยายามออกหมายนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วง ท่องโลกเกาหลีนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับ เอ้า กินตอนไหนล่ะ โห
ได้แล้ว
ต่อตั้งหลายหลายเทือกคอยบอสับมันกินนิ่งมากเลยนะ แม่ กินนิ่งมากเลยผมไม่รู้เลยนะเนี่ย ไม่เหมือนว่าเราทุ่นหายวับนะ อะไรวะ เฮ้ยปลานิลด้วยปลานิลด้วยนะปลานิลด้วย โห อะไรวะกินนิ่งจริงๆเลย <laughs> ผมมันมันไม่ยอมไหลหมดนะเห็นมันเห็นมันตอดอยู่แต่ไม่ไม่วัดนะ อะไรวะ เฮ้ยเห็นหน้าปลานิลแล้วเว้ย ห้ามหลุดด้วย อาสา ได้แล้วปลานิลเป็นไงเป็นไงหล่อไหม <laughs> เข้ากลับบ้านกันหมดแล้วตัวเองเพิ่งจะได้ปลา อุ้ยตัวใหญ่อยู่ เฮ้ย พอบอกว่าพอบอกว่าได้แค่ตัวเดียวกลับบ้านเลย ได้ตัวเดียวสงสัยต้องกลับบ้านแล้วบัดนี้ <laughs> นี่ครับปลานิลตัวเล็กของเรานะครับในประเทศเกาหลีมาแล้ว ก็ไซส์ก็ประมาณ อันนี้ก็น่าจะประมาณ หกจุดห้า นะครับตัวนี้ หกจุดห้า ขีดนะครับปลานิล โอ้โหมันจะออกลักษณะแบบ ปลาธรรมชาตินิดนึงนะครับหางมันจะแดงๆเหมือนเป็นปลาบอดินสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค ตัวแรกของเรานะครับเป็นไงครับหล่อหรือยังเชะ โอ้ มัน กินเบ็ดนิ่งมากเลยนะครับ กินเบ็ดนิ่งมาก นะมันไม่ได้กินเหมือนบ้านเราอาจจะเป็นเพราะที่อากาศเย็นด้วยนะมันก็เลยกินเบานะ โห ปลานิลตัวแรกของเรานะครับ ที่ประเทศเกาหลีเนาะเออ โอเค เอาตัวเดียวก็พออย่างอย่างที่บอกได้ตัวเดียวกลับบ้านเลยกลับบ้านอีหลี <laughs> ร้อยเจ็ดสิบกิโลมาเอาปลานิลตัวเดียวนะครับโอเคเดี๋ยว อ่า อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะมา ตกใหม่อีกนะครับ ก็ ไว้ อาทิตย์หน้าแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะมาตกอีก นะเพราะว่าอาทิตย์นี้ เรามีธุระไปที่อื่นต่อนะ ก็เลย แวะมา ชมบ่อด้วยแล้วก็มานั่งเล่นสัก ชั่วโมงหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะไปงานที่อื่นต่อนะเดี๋ยวเราก็อาทิตย์หน้านะไหนๆเราก็รู้ถือพื้นที่แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้า เดี๋ยวเราจะมา ตั้งแคมป์นะครับแล้วก็มานอนที่นี่มาตกที่นี่เผาปลากินกันที่นี่ นะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สองท่องโลกเกาหลีของนบอลนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ นั่งมาครึ่งชั่วโมงนะครับได้ปลานิลตัวแรกโอเค เยี่ยมมาก
กำลังกินเลยนะ